My friends on the internet talk to me more than my real ones do. I never seem to be good enough.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Nattie Channel นะคะ วันนี้เรามากินโอเด้งที่ร้านกุ้งจังอยู่ที่ศรีราชานะคะ ก็อยู่ริมทะเลเหมือนเดิมนะคะ ร้านบรรยากาศดีมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ตก อยากให้แม่ถ่ายไปทางพระอาทิตย์นิดนึง โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมากินอีกแล้วนะคะ มากินโอเด้งเป็นแนวญี่ปุ่นบ้างเนาะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดู แล้วก็จะไป insert ที่ร้านให้เลยนะคะ ไปกันเลย let's go ตึ้ง
อืม อร่อย
มะพร้าวแบบนี้เขาเรียกมะพร้าวไฟ
ไม่รู้ อ๋อมะพร้าวเหลือง
อร่อยมากเลยทุกคน
ฮะ อะไรอร่อยไหม
ไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูด
แมวอ่ะ อยู่ติดกับต้นสีชาไอ้กับต้นตาสีชา
อร่อยอร่อย
อืม รู้เหมือนมะนาว มันน่ะเอาใช้เท้าก่อนนะอุ้ยมันนะ มันอร่อยมาก ยุงแบบ
แล้ว สั่งมาเยอะเลย
เต้าหู้พี่นัทมันชอบเต้าหู้พี่นัทก็สั่งแล้วนั่นแหละเบอร์เกอร์เออเมื่อกี้อ่ะ มันก็ไม่แพงนะนะนะมันเป็นก้อนเท่านี้ก็
ชิมของ หกสิบเก้าบาท
มันเซ็ตนะ
เราพักความมาถึง
เพิ่มมาละ
อืม
เมนูอ่ะ มีอะไรอ่ะ กับเมนูทอด
ชิควะ เมียว โอเค ทุกคนสรุปอาหารรีวิวเมื่อกี้นะคะ ก็คืออร่อยมาก อร่อยทุกเมนูเลย แล้วก็โอเด้งชิ้นใหญ่มาก ไข่ใส่ทุกคนแล้วก็ จะบอกว่าร้านเนี้ยน่าตามมาดูกันมากทุกคน ต้องมาตามกันนะคะ ร้านโอเด้งกุ้งจังนะคะ ที่ศรีราชาเนาะ ติดทะเลเลย ใกล้ๆกับสวนสาธารณะศรีราชานะคะ แล้วก็เมนูของทอดจะบอกว่าปังมากทุกคน ชอบกินของทอดมาก แล้วก็เราสั่งปลาหมึกทอดไปดีมากทุกคน อย่าลืมมาตามกันนะคะ เจอกันค่ะ บาย โอเค ทุกคนเราว้ามาที่โรบินสันศรีราชานะคะ เมื่อกี้พาน้องไปดู ร้านหนังสือขายหนังสือการ์ตูนนะคะ ที่ทานตะวันเอ่อร้านชื่อทานตะวันนะทุกคนอยู่ข้างๆห้างโรบินสันเลย ก็ตอนนี้ชีก็คือซื้อมาสี่สี่เล่มแล้วนะคะทุกคน สี่เล่มแล้วแล้วก็ตอนนี้จะมาหาอีกที่ร้านเศษบุ๊กไม่รู้จะมีเปล่า ก็เดินตามนางไปนะทุกคน เราไม่ค่อยไม่ค่อยอ่านหนังสือญี่ปุ่นเลยแต่ไม่เป็นไรพาน้องไป เนยชูหนังสือดิ กี่เล่มละ สี่ โอเคทุกคนเมื่อกี้พี่เศษบุ๊กเขาบอกว่ามีอ่าไม่แน่ใจว่ามีอยู่ตรง ตรงตรอกตรงนี้ไหมคะก่อนก่อนถึง ก่อนออกนอกห้างแล้วเดี๋ยวจะไปดู ก็คือนางเดินเร็วมากแล้วอีฉันก็คือไปต่อยมวยมาทุกคน ก็คือขาระบมนะคะเดินเร็วไม่ได้ ก็จะตามน้องๆไป <laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคนปวดขามาก แล้วพรุ่งนี้แม่ดิฉันก็คือชวนไปวิ่งตั้งแต่หกโมงเช้าไม่ไหวอะทุกคนขาเดี้ยงแล้วค่ะ เดินแบบกระเพกกระเพกอะทุกคนไม่ไหวแล้ว ตามล่าหาหนังสือการ์ตูนให้น้องไปจ้า โอเคทุกคนเมื่อกี้ mission fail นะคะเดินไปตรงตอกที่เขาบอกก็คือไม่มีขายทุกคนมีแต่ขายซีรีส์เกาหลีและญี่ปุ่นนะคะไม่มีหนังสือการ์ตูน <laughs> ไม่เป็นไรเราก็จะหาต่อไปไปดูชั้นอื่นกันปาเนย
เอออันนี้
โก
ได้มาแล้วก็ดีใจแล้วนะ
โอเคได้มาสี่นะคะตังดิฉัน
ของรัก
ก็คือตังดิฉันอีกแล้วทุกคน เฮ้ย แปลตังพ่อมาคืนเลยนะ
บอกพ่อเลย
ฮ่า
แม่พ่อนะ
ไปซื้อ โอเค ทุกคนได้มาแล้ว ไปช่วงหนังสือเดี๋ยวนี้เลย กี่เล่มเนี่ย โอ้โห ก็คือตามล่าตั้งแต่ร้านทานตะวันข้างนอกโรบินสันนะคะ มาจนถึงร้านนายอิน อันนี้นะทุกคน ไม่ได้ tie-in ให้เขานะ แต่ว่าเรามาได้ที่ร้านนี้นะคะ ก็คือใครที่ชอบเรื่องอะไรนะ
อ่ามีค่าสูง
ดาบพิฆาตอสูรนะคะ หนังสือเกาอ่า หนังสือญี่ปุ่นเนาะทุกคนก็คือมาที่ร้านนายอินได้นะคะ มังงะนะคะทุกคนชาวมังงะเชิญนะคะ ที่ร้านนายอินของเยอะมากทุกคนมาซื้อกันได้ แล้วเจอกันจ้าไปไหนต่อ
นั่น
ไปไหนอะ
ถามแม่
หาแม่โอเค หาแม่ก่อนนะทุกคน
Never roll back, I won't go back. Don't wanna waste time with you. Wanted you so bad, didn't hold back.